เอาละครับสวัสดีทุกท่านด้วยนะครับตอนนี้เราก็กลับมาอยู่กันในเกมเอ้ย กลับมาอยู่ได้ไงเนี่ยเราเพิ่งเล่นครั้งแรกนะโอเคตอนนี้เราก็อยู่ในเกม Apex Legends นะครับผมว่าเราไปเริ่มเล่นกันเลยดีกว่าไหมหุ่นยนต์มันก็กด ไลค์ให้แล้วนะดูดีเดี๋ยวมันกดชูนิ้วให้เรียบร้อยแล้วไปผมว่าเริ่มกันเลยดีกว่าไหม เดี๋ยวนี้เขาไม่ฮิตกันแล้วหรอเกมเนี้ย โอเคผมว่ามันจะช้าเกินไปแล้วผมว่าผมตัดไป อยู่ในเกมเลยแล้วกันนะโอเคครับเจอกันในเกมนะครับบ๊ายบาย เอาอะไรนะอะไรนะเอา เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมีคนลงด้วยว่ะตรงนี้มีคนลงด้วยว่ะเฮ้ย ไปแล้วมันแยกออกไปแล้วเฮ้ยเฮ้ยเพื่อนเพื่อนว่าผมตายเนี่ยเลย กลัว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 เฮ้ยไม่มีปืนดีๆให้กูบ้างเหรอเนี่ย นี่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 ปืนอะไรวะเนี่ยปืนลูกซองนะ มีศัตรูอยู่ฝั่งนู้นนะ แล้วกูขึ้นไปไงเนี่ย มีคูณสี่แม็ก อะไรวะ มีคนยิงเหรอ เฮ้ย มันเจอเพื่อนเพื่อนเพื่อนเจอศัตรู ไปแล้วไปแล้วไปแล้วแล้ว ทำไมมันเจอศัตรูไงวะเนี่ย โหเพื่อนยิงแม่บอกเลย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย มันเราได้เจอ เอาเฮ้ยเพื่อนตาย น้องไอ้น้อง เฮ้ย น้องไอ้ซาด เฮ้ยทำไมกูโหดจังวะ อ้าวกูตายแล้ว <laughs> ไอ้เหี้ยเพื่อนมึงรีบตายไปไหนวะไอ้เหี้ยเอ้ย แม่งเอ้ยอุตส่าห์โชว์โหดซะหน่อยโอ้ดูดิดูดิดูดิ ดู damage ซะก่อนเดี๋ยวคนอื่นมันทำ damage เท่าไหร่โอ้ไอ้หนุ่ม โอ้ไม่ไหวเลย มาปุ๊บกูก็ตายเลยเนี่ยโอ้ อุตส่าห์ยิงตายสองไอ้เฮ้ย เฮ้ยใครเนี่ย Give me the bunny เฮ้ยเฮียนี่เฮ้ยมัน เอา เฮ้ยมันแย่งหุ่นยนต์ผมไปแล้วโอ้จบละเล่นตัวอะไรดีเนี่ย เออมันเอาหุ่นยนต์กูไปอ่ะ เออเอาตัวนี้แล้วกัน
We have no choice but to win.
เออเอาตัวนี้มึงแย่งหุ่นยนต์ไปทำเหี้ยอะไรเนี่ยเพื่อนฮะเพื่อนจะลงตรงไหนอ่ะเพื่อนจะลงตรงไหน ตาที่แล้วก็เกมเร็วแล้วนะ ฟันไปแล้วมีคนลงไหมเนี่ย โอ้ <laughs> มีคนลงด้วยไอ้เหี้ยชิบหายแล้วเกมไวอีกไหมเนี่ย ไปแล้วกูวิ่งแล้วไปแล้ว เพื่อนเหลือของให้กูด้วย
First blood. Should have seen that.
โอ้ยังไม่ได้ทำอะไรแล้ว first blood แล้วไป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 แล้ว ปึ๊บปึ๊บเก็บก่อนจังหวะนี้นี่ปืนอะไรเนี่ย ไอ้เหี้ยนี่แม่งแย่งหุ่นยนต์กู รับไม่ได้ว่ะ เฮ้ย เฮ้ยปืนนี้ผมว่าผมใช้ปืนนี้ดีกว่าเนี่ย เก็บกระสุนที่มาทำเหี้ยอะไรเนี่ย
45 seconds. Rings close.
มาแล้ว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 มันมีคนลงใกล้ๆเรานะเมื่อกี้ที่ผมที่เห็นนะ มันลงมา3คนเลยอะตีมันอะไอ้นี่เราฟาร์มยังเนี่ย เฮ้ยเก็บเกาะ เฮ้ย เพื่ออะไรเนี่ย โอเค โอเคยา อะไร เจออะไรนะเพื่อนเดี๋ยวเราจะได้ฉายา APEX เกมเร็วเนี่ย โดดแป๊บเดียวมันก็ตายนะ ก็คือแต่ละที่ที่มึงหามาโดดเนาะ เอาแล้วมันจะวิ่งออกวงทำไมเนี่ย ฝั่งนู้นมีคนหน้าเพื่อนมีคนหน้า เจอคนบอกด้วยหน้า เฮ้ย เฮ้ย เจอคนละ พูดปุ๊บแม่งก็เจอเลยโอเคโอเคผม มันอยู่ด้านในมันอยู่ด้านในมันอยู่ด้านใน
Contact.
ระวังระวัง ผมรอแล้ว หลบอะไรตรงนั้นไอ้หนม เฮ้ย เอาไอ้เหี้ยนี่ โอเค
Taking shots.
เฮ้ยเอา โอเคน็อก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 โอ้โหควันฟันเขาควันขโมง โอเคตาย เหี้ย กูก็โหดดีเหมือนกันนะเนี่ย เฮ้ยทำเป็นเล่นไป แล้วก็โหดดีเหมือนกันนี่ว่า นี่อะไรเนี่ย โอเคได้ตะโขบมาแล้ว <laughs> กูยิงได้ไงเนี่ย ไม่อยากจะเชื่อว่าตัวเองยิงได้ด้วยนะ ว่าผมทิ้งปืนนี้ไว้ดีกว่า โอเค แล้วก็หยิบ ปืนนี้มา เอากระสุนนี้ทิ้งไป อยู่ดีๆก็โหดเฉยทำไมพับจีกูไม่ยิงแบบนี้แล้ววะเฮ้ย เฮ้ย มีอะไรไหมเพื่อน เพื่อนเราเนี่ยมันก็รีบเนาะตั้งแต่เกมพับจีแล้วมึงก็รีบไปไหนกันเนี่ยเหี้ย skill Q ทำอะไร
Void jumping.
อูคาเคโนเคโนเจสึเฮ้ยไปแล้ว กูวิ่งไวป่ะเพื่อน ฮิวฮิวเดี๋ยวแล้วมันจะแยกเป็นคนละทางทำไมเนี่ย เฮ้ย โอ้ยกระเป๋าม่วง ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว ลงได้ ขึ้นได้ปะเนี่ย ปีนไม่ได้เลย เฮ้ย ขึ้นไงนะอ๋อ ด้วยความที่ เล่นไม่เป็น แล้วแต่เราฆ่าไม่ได้หนึ่งตัวเลยนะทำเป็นเล่นไปเพื่อนไหนเกราะมึงวะ เกราะม่วงมึง กระสุนกระสุน ไม่มีสโคปให้กูมั่งเลยไงเนี่ย โอ้กระเป๋าสองอ่ะ มียังเนี่ยใส่กระเป๋าอะไรอยู่เนี่ย
Making contact with enemy.
<laughs> อีกแล้วไม่ติด PUBG ที่จะกด F PUBG มันกด F เก็บของไง ไอ้เหี้ยเกมนี้มันกดตัว E เฮ้ยเพื่อนขึ้นไม่ได้เหรอเพื่อน โอ้ยเพื่อนขึ้นได้แล้ว ตอนนี้เราอยู่ในวงนะ มีศัตรูด้วย เปลี่ยนไปใช้ปืนนี้ดีกว่าปืนนี้รู้สึกว่าจะรุ่ง เฮ้ยปืนนี้ดีกว่า เฮ้ยอะไรอะ ปืนแดง เออเฮียนั่นเอาไปแล้ว Round 2 beginning ring countdown โอ้โหภาพเฮ้ย รีบไปแล้วเฮียไปหาเพื่อนดีกว่า เดี๋ยวกูโดนตุ๋ยกูตายไปแล้ว ฮัลโหล พวกไปใช้ R301 ดีกว่า เอาละ เพื่อนรอผมมั่งก็ได้เพื่อนเอ้ย ตอนนี้เหลือ5 squad เหรอ เหลือ5 squad เอ้ย สถิติใหม่เลยเนี่ยเราฆ่าคนได้นะปกติฆ่าไม่ได้เลยนะ เพื่อนเจอ scope มั่งไหมอ่ะ อยากได้ scope ยัง เฮ้ยตัวนี้มีที่ชุบเพื่อนด้วย เพื่อนเราเนี่ยก็เข้าหาตีนนะไปไม่รอใครเลยเนี่ย ฮึบ เจอใช่ป่ะ มาแล้วเพื่อน โอเคเลเวล2ไปแล้ว โอเคมีคนยิงกันจุดนั้นไปไปไป แบบนี้เราต้องไปแจม ไปเสือกหน่อยดูโอ้ยโอ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเราเป็น PUBG ที่ตายแล้วเนี่ย ตัวนี้ไม่มีคนฟาร์มด้วยไงเนี่ย โอเค มาสแกนละ โอเคยิงกันแล้ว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  คาเคโนเคโนเจซึ เออ เฮ้ย ได้อยู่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  คุมสถานการณ์อยู่มันอยู่ด้านบนมันอยู่ด้านบน เอาโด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 เจ็บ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  ก่อแตกแล้วก่อเราแตกก่อเราแตกก่อเราแตก โอเคเพื่อนสวย ไอ้เหี้ยหลังเข้าไอ้สัตว์ โดดอ้อม โอ้ด้านบนก็มี ผมปาระเบิด เพื่อนชุบหน่อย อ้าวแล้วกลัว ช่วยชุบหน่อยไอ้เหี้ยตัวนี้มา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  เออยิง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  โอ้โห โอ้ มันตีเรามาได้แค่นี้ป่ะ โอ้โอ้โอ้อะไรวะโอ้ที่สี่ ก็ไม่แย่นะ ก็ไม่ได้แย่เท่าไหร่นะ โอเคครับ ผมว่าพอแค่นี้ละโอเคครับสำหรับคลิปนี้ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนและอย่าลืม กดกระดิ่งกันให้ด้วยเพื่อเปิดการแจ้งเตือนใหม่ๆ ก่อนใครได้นะครับโอเคเจอคลิปหน้าครับบ๊ายบาย